เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนจัดที่นอนใหม่กันนะคะทุกคน ให้พาเพลินเป็นผู้ช่วยด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหม เดี๋ยวต้องลองดูกันนะคะ <laughs> ผ้าปูเป็นของแบรนด์ Haus64 นะคะ แม่โอไปเจอรีวิวมาค่ะ พอเห็นแล้วเลยแบบอยากลองมากๆ อยากลองแล้วก็ต้องรีบสั่งมาลองเลยค่ะ จะได้รู้ว่ามันดีจริงอย่างที่เขาบอกกันไหม ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าแม่โอลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ถึงได้ทำคลิปมาให้ดูค่ะ อ่ะมาค่ะทุกคนมาปูที่นอนกัน ผู้ช่วยของเราเริ่มแล้วค่ะ เริ่มช่วยงานแล้วค่ะ จะเสร็จไหมวันนี้ไปดูกันค่ะ ใครที่เจอปัญหาเดียวกับแม่โอน่าจะถูกใจค่ะ ในเรื่องของผ้าปูหรือผ้าห่มที่เป็นขุยเนาะ ซึ่งเกิดจากส้นเท้าเราที่แตก หรือว่าน้องหมาน้องแมวเราขึ้นไปนอนบนที่นอน แล้วก็แบบข่วนหรือขุดที่นอนเล่นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เป็นขุยเป็นเม็ดใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเทสมาแล้ว ไม่เป็นเลยค่ะ ชอบมากๆ ซักบ่อยก็ไม่เป็นขุยเป็นเม็ดค่ะ <laughs> ว่าแต่วันนี้แม่โอจะปูผ้าปูที่นอนเสร็จไหมคะทุกคน <laughs>
จะเสร็จไหมคะ เออ ช่วยแม่ก่อน ช่วยแม่ก่อนนะคะ ฝั่งผิดฝั่งถูกก็ไม่รู้ อืม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแม่จะเสร็จไหมผ้าปูอ่ะเดี๋ยวพาเพลิน พาเพลินจะเสร็จไหมผ้าปูอ่ะลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นขอปู
บ้านใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวน่าจะชอบค่ะ เพราะว่ามันทำความสะอาดง่ายมาก แค่กิ้งกิ้งปัดปัดก็ออกแล้ว เพราะว่าด้วยความที่เขาว่าทอละเอียดไงคะ ถึงแปดร้อยเส้นด้ายใช่ไหม ขนของเด็กๆมันก็เลยไม่ฝังลงไปที่ผ้าห่มและผ้าปูค่ะ เอาเฮ้ย ผู้ช่วยจะหลับไม่ได้นะ นี่ค่ะ ดูค่ะ แค่ปัดปัดก็ออกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็นขนพาเพลินไหมคะนั่นน่ะ
มามาเออ เอานอนที่นอนใหม่กันเอานอนที่นอนใหม่กันเร็วๆๆโอ้โห โอ้โห ทำไมคะทำไมคะมา โอ๊ยอ่ะมานอนที่หงายท้องหงายท้องนอนหงายท้องกับแม่ดีกว่าได้ปะได้ไหมคะ
เขามีสีให้เลือกเยอะเลยนะคะทุกคน เราสามารถมิกซ์สีตามต้องการได้เลย ห้องใครสไตล์ไหนก็เลือกให้เข้ากับห้องได้เลยค่ะ ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Haus64 นะคะ เดี๋ยวแม่โอจะแปะพิกัดไว้ให้